เลขาธิการ ศอ บตตรวจเยี่ยมศูนย์ศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่บ้านพิเทนหลังได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในช่วงที่ผ่านมาครับ นายปิยะสิริวัฒนวรางกูลเลขาธิการ ศอ บตนะครับลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมศูนย์ศิลปาชีพและสระน้ำเพื่อการเกษตรบ้านพิเทนอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีเพื่อติดตามผลกระทบหลังที่อุทกภัยแล้วก็พร้อมรับฟังปัญหาของชาวบ้านอย่างใกล้ชิดโดยระบุว่าการช่วยเหลือประชาชนเป็นหน้าที่ที่ภาครัฐต้องเร่งดำเนินการแต่ทุกโครงการต้องอิงบริบทพื้นที่และความต้องการของชุมชนเป็นหลักพร้อมย้ำว่าการขุดลอกหรือพัฒนาสระน้ำขออภัยครับพัฒนาสระน้ำต้องถามความเห็นชาวบ้านก่อนเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดทั้งนี้ได้เน้นว่าคิดจะทำต้องคิดว่าชุมชนได้อะไรไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการเกษตรการท่องเที่ยวหรือการสร้างรายได้พร้อมชี้ว่าการแก้ปัญหาภัยพิบัติไม่ควรทำซ้ำทุกปีแต่อยากให้เกิดผลลัพธ์ที่ยั่งยืนและช่วยให้ชาวบ้านใช้ชีวิตได้ดีขึ้นจริงครับ